แล้วความรักครั้งแรกเป็นไง
ก็ค่อนข้าง erotic
หา
เขาก็พาดำเนินการเข้าโรงโรงแรม แล้วมาได้เป็นคู่พอดี เราไปกับเพื่อนสองคน
อ่าฮะ
แล้วก็อีกสองคนก็มาเป็นคู่เหมือนกัน
อยู่ห้องเดียวกันหรือคนละห้อง
ห้องเดียวกัน รู้สึกว่าเตียงเดียวกันด้วย และ
เปิดเลย
และก็เอาข้างกันอะ
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบตัดสินคนจากเพศสภาพ หรือลักษณะภายนอก คนที่ไม่สามารถเปิดใจยอมรับความเท่าเทียมกันของมนุษย์ และมุมมองเรื่องเพศแบบใหม่ๆ กดข้ามไปได้เลย เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีค่ะ Talk with Betty ในวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Canteen ไนน์ทีน กับเชฟเจ้าของร้านค่ะเชฟจ๋าค่ะ
สวัสดีค่ะ เชฟจ๋านะคะ เชฟเจ้าของร้านแค่ที่นาทีนะคะพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
<laughs> พูดซ้ำทำไม
ย้ำเดี๋ยวเขาไม่รู้
อ่า
ค่ะ
โอเควันนี้พี่อยากมาคุยกับเชฟจ๋าเพราะว่าคนปกติเขาก็จะเห็นเชฟจ๋าจากรายการ MasterChef ใช่ไหมพี่ก็เลยจะมาคุยตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่เด็กเนี่ยเราโตมาในครอบครัวแบบไหน
ค่ะ ครอบครัวธรรมดาธรรมดาเลยค่ะที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์เราก็วนเวียนอยู่กับธุรกิจก็เรียนกลับมาก็ต้องทำงานที่บ้านที่บ้านก็ก็ชอบให้ทำงานช่วยงานที่บ้าน
เช่น
ถอดยาง
เฮ้ย
ขยับรถลูกค้าเปลี่ยนเข้าช่องใส่ขายกขึ้นให้รอช่างอะไรเงี้ยแล้วก็จบจนถึงแบบโต๊ะบัญชีก็คือเขียนบิลอะไรเงี้ยรับเงินเก็บเงินมีพี่น้องสามคนรวมจ๋าอย่างคุณแม่ก็จะมีความแบบว่ามันลูกชายสองคนมาแล้วอะ
เฮ้ย มีพี่น้องไหม อืม
ความคาดหวังอยากได้ลูกสาว
อ่าก็อยากได้ลูกสาวเลยอ่ะ
อ่าคนเล็กใช่ก็แบบก็เห่ออยู่นะตอนมีลูกสาวมีเราอะไรเงี้ยเขาก็แบบก็มีกระโปรงแต่เด็กก็มีกระโปรงกระโปรงอะไรให้ใส่
เขาจับแต่งตัวเป็นเด็กผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยด้วยว่าแบบผมยาวอย่างเงี้ยหรอ
ใส่ ถักเปียสองข้างเด้อตอนจนถึงปหกอ่ะ
เฮ้ย แล้วเรียนโรงเรียนเป็นหญิงล้วนไหมหรือเรียนสหะ
สหค่ะแต่เราเป็นเด็กไม่ได้แบบไม่เอาไม่ทำอะไรเงี้ยแต่จะเป็นเงียบๆ
ก็คือเป็นยอม อื
แต่ก็จะไปหาพ่อว่าแบบ
ม อืม
อันนี้มันคันมากเลยอะพ่อเออพ่อก็จะแบบทำไมเอาเสื้อที่คันกระโปรงที่คันให้ลูกใส่
คัน <laughs> อ่า
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงแต่แม่จะรู้ว่าแบบมันไม่ชอบ
อ่า
เออ พ่อก็ไม่ได้แบบไม่ได้สนใจว่าแบบจะเป็นอะไรหรืออะไรยังไง
แล้วคิดว่าเขารู้ไหม
รู้
ว่าเป็นทอม
เขารู้แต่ว่าเขารู้แต่ว่าเขาไม่พูดพ่อกับแม่จ๋าก็ค่อนข้างเป็นคนแบบหัวโบราณนิดนึงเขาก็พยายามแบบพูดกับญาติๆว่าแบบมันจะไม่เป็นผู้หญิงอะไรประมาณเนี้ยเออก็เมาเมาเราแต่เราก็ได้ยินก็รู้แหละ
อ่าฮะ แต่เขาก็ไม่เคยมาถามไม่เคยต้องคัมเอาแบบ
ไม่เคยขนาดนั้นไม่เคยแบบว่ามานั่งคุยกันซิจะเป็นอะไรยังไงไม่ใช่บางทีก็เหมือนสงครามเงียบเหมือนกันนะสงครามเย็นก็มีกัน
แล้วเราไม่มีแฟนเหรอตอนเด็ก
ไม่เคยมีแฟนมาจนถึงม.ปลายนะคะใช่ไม่มีแฟนเป็นจริงเป็นจัง
ๆไม่ชอบใครเลยเหรอ
ชอบชอบมาตลอดชอบผู้หญิงตั้งแต่ไหนรู้ป่ะ
เดี๋ยวอะไร
อนุบาล
ผู้หญิงคนแรกที่ชอบคือรุ่นเดียวกัน
เออ อนุบาลแล้วเพื่อนเพื่อนในห้องแหละชอบแต่ไม่ได้ชอบแบบจีบ
อ่ะฮะ อ๋อก็คือแบบแอบชอบ่
แล้วก็ใช แต่ชอบผู้หญิงเลย
เห็นบอกว่ามีแอบมีแอบดูเกงในครูด้วยเหรอ
ใช่ คืออะไรมากแบบ
ตอนอนุบาลเหรอเนี่ย
เหมือนฟังดูเหมือนเด็กผู้ชายเลยเนาะเออ
แต่เราก็อยู่โรงเรียนสหก็จะมีเพื่อนเป็นผู้ชายด้วยมีเพื่อนเป็นผู้หญิงด้วยไม่
ไม่ ไม่ชอบคบเพื่อนผู้ชาย
เอาเหรอ
ใช่เป็นเป็นทอมที่ไม่ชอบคบเพื่อนผู้ชายชอบคบเพื่อนผู้หญิงแล้วก็ไม่ชอบคบทอมด้วยกัน
หรอทำไมอ่ะ
เออ ไม่รู้รู้สึกว่าจริตมั้งรู้สึกว่าตัวเองเป็นทอมนะชอบผู้หญิงแต่ไม่รู้สึกว่าจริตตัวเองเหมือนผู้ชายหมายถึงว่าไม่ได้ชอบเตะบอลไม่ได้ชอบเล่นเกม
อ่า อ่า
เออแต่จะชอบอยู่กับผู้หญิงที่มันนั่งเมาอะไรเงี้ย
ชอบนั่งเมา
เออชอบนั่งเมา
แล้วกิจกรรมคือชอบเล่นอะไรตอนเด็กๆปาดินน้ำมัน
เคยปาดินน้ำมันบ้าง เคยปาดินน้ำมันบ้าง
กิจกรรมอะไรวะปาดินน้ำมัน
ถ้าปาแปะเอาเขามาได้เราเก็บมาได้เยอะขึ้น
หรอไม่เคยเล่น
เออแล้วก็ได้เยอะขึ้นทำไมไปไม่รู้หนักกระเป๋าใช่ไหม
แล้วหรอ อันนี้อันนี้คือเด็กผู้หญิงเล่นเหรอ
ปนปน
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ไม่ก็ไม่ hardcore มาก
อ่า
ไม่ค่อยเล่น
ยิงปืนนี้ไหมต่อสู้
กิจกรรม ไม่ค่อย ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่นอกจากกลับมาที่บ้านพี่ชายคนกลางชอบเล่นต่อสู้
เราเล่นไหม
สมัยนั้นมวยปั้มมันมัน่
ใช
ใครจะเป็นตัวอะไรไม่รู้แต่มันจะจับจ่าทุ่มตลอด
อ่าอ่าอ่า แต่หลังนั้นก็จะเล่นได้
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าจะไปเล่นกับเพื่อนผู้ชายอย่างนี้เขาเตะบอลทำอะไรที่ว่ากิจกรรมชายจ๋าๆคือไม่ไม่ใช่
ก็เล่นได้ ไม่
feel เรา
ไม่ชอบ
ซึ่งเราก็ยอมรับเลยว่าคือเราก็เป็นจริตผู้หญิงเลยเพราะเราผมยาวด้วยถักเปียด้วย
จริตผู้หญิงเลย ใช่ใช่
จนมปลายก็ยังผมยาวถักเปียอยู่
มต้นไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลก็ต้องตัดผมสั้นนั่นก็เริ่ม
ตัดผมสั้น แล้วตอนไปเรียนโรงเรียนรัฐบาลตัดผมสั้นนี่แกนโอเลยไหม
ยัง
ยังเหรอ
ปีแรกยังติ๋มอยู่
เหรอ
อ่ามหนึ่งยังติ๋มอยู่มสองซอยปุ๊บไม่ติ๋มแล้วพอซอยปุ๊บเริ่มเป็นทรงแบบทอมและ
อ่า อ่า
ก็ทอมก็จะมีหลาย character ใช่ปะจะมีทอมแบบรูปตึงมัดต่ำกระโปรงยาวอ่าแบบเรียบร้อยอาจารย์เป็นทอมแรดกระโปรงสั้น
อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าเข้าใจ
นึกออกปะเออแล้วก็ซอยผม
ช่วงมัธยมทำไมเราถึงไม่มีแฟนอะมัธยมแบบมแบบสองสามอะไรเงี้ย
แต่ตอนที่ชอบคนแรกเลยนะชอบรุ่นพี่มสามตอนที่เราอยู่ป หก
อื
รู้สึกมันข้ามขั้นแล้วตอนนั้นไม่มีความกล้าพอแล้วก็ไม่มีใครมาบอกว่าเรา
ม ต้องทำยังไงอะเหรอ
สมัยนั้นแต่รู้สึกว่าความเป็นทอมมันไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นอะมันกลืนๆอะ
เพราะเรียนสหะแน่เลยเนอะ
ก็อาจจะใช่
ถ้าเกิดว่าเรียนหญิงล้วนก็เสร็จไปแล้ว <laughs> นะแล้วตอนมปลายมีแฟนตอนมอะไรมหกเลยเหรอ
ก็อาจ ก็อาจจะ อุ้ยมหกมห้าเลยอะก็เป็นรุ่นพี่
เขาก็มหาลัยเหรอ
ใช่
แล้วความรักครั้งแรกเป็นไง
ก็ค่อนข้าง erotic
หา
ก็ว้าวสำหรับเราแล้วแต่ก็แบบตื่นเต้นแล้วชอบเว้ยนี่นี่แหละ นี่แหละ ก็เลยแบบอ๋อนี่กูไม่มีแฟนมันมันยากที่จะแบบจะเล่ายังไงดี รายการประมาณไหน จ๋าเล่าลึกไปนะ
ลองลองเออลองลองลองพี่อยากรู้เออ
ก็เราก็ตื่นเต้นไงเขาเขาเป็นรุ่นพี่เขาไม่เคยมีแฟนมาก่อนแล้วก็แต่ชอบศึกษาทางเพศมากสนใจ
อ่าฮะ สนใจ
สนใจเป็นพิเศษ
แต่เขาไม่แต่เขาไม่มีสอนเรื่องทอมนี่
แต่เราก็พอจะรู้จุดเสียวหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อสรีระ
เอ อแล้วก็แบบ ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าแล้วไงต่อ
นี่มันรายการเกี่ยวกับอะไรนะเล่าดิ
อะไรกันต่อแล้วกันต่อ
ก็คือไปเจอเหมือนเราไปเที่ยวในผับ
อืม
ยุคนั้นวัยสิบเจ็ดสิบแปด
อ่า
หนีที่บ้านดึกๆออกไปเที่ยว
เออ
ก็มีเพื่อนคนหนึ่งเป็นทอมนี่แหละแล้วก็ไปเจอนี่แหละผู้หญิงที่เป็นรุ่นพี่เออแล้วก็
อ่าฮะเจอกันในร้านเหล้าด้วยมึงแฟนคนแรกชอบ
ใช่ แล้วก็วันแรกเลยค่ะเขาก็พาดำเนินการเข้าโรงโรงแรม
อ่ะ
แล้วมาได้เป็นคู่พอดีเราไปกับเพื่อนสองคน
อ่าฮะ
แล้วก็อีกสองคนก็มาเป็นคู่เหมือนกันผู้หญิงสองคนเราเป็นทอมสองคน
อ่า อยู่ห้องเดียวกันหรือคนละห้อง
ห้องเดียวกัน รู้สึกว่าเตียงเดียวกันด้วย และ
เปิดเลย
และก็เอาข้างกันอะ
เออมันว้าวมันว้าว
เอ้ยมันว้าวมันว้าวมันว้าวแบบแบบว้าวนี่แหละ
เออเออ นี่แหละ
นี่แหละโลกของฉัน เออ
นี่แหละทางกู
เราเราไม่เคยใช่ปะ
อืม
มันแบบโหชำนาญมากไอเนี่ยแล้วก็ได้ทำไงวะเออ
อ่า เล่เล่เล่ เล่
ทำไงเหมือนลอกกันบ้านอะ
เออ
เริ่มแรกประมาณนี้
แล้วต่อไหมกับผู้หญิงคนนั้นได้คบเป็นแฟนเลยเหรอ
ต่อเป็นแฟนเลยยาวเลยไปถือว่าเป็นแฟนคนแรก
คบนานปะ
โอ้สองปีก็ได้คบพร้อมกันกับเพื่อนนะก็เป็นครูใช่แล้วก็พอมีอะไรมันจะมีถ้าถ้าที่ไหนเป็นเตียงสองชั้นก็จะพร้อมกันแต่คนละชั้นเฉย
เขาเป็นคนที่สนิทกันมาก
ๆแล้ว
แล้วอะไรต่อ
แล้ว
แล้ว
แล้วพี่เบสรับปะเนี่ย
อ๋อ two way ไหมใช่ไหมไม่ไม่ไม่
เออ จริงเหรอ
รับอะไรวะ รับอะไรวะแบบรับเยเหรออะไรรับงาน งงมากรับอะไร รับเอ็นอะไรอ่ะไม่ไม่ได้รับค่ะทำไมหรอ
เออ two way ไง
เออแล้วไงต่อเออเออ
เออก็เลยก็เลยคนนี้เขามาแบบลุกเรา
เปิดโลก
ใช่มันก็ยิ่งแบบนี่แหละไม่เขินอายไม่อะไรเลย
อ่า
มากเออแล้วก็แบบมันก็ดีอ่ะมันก็ดีแล้วแต่รู้สึกว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมันแบบวินวินทั้งคู่
อ่า พ่อแม่รู้ไหมว่าเป็นแฟน
เขาบอกเป็นเพื่อนเขาไม่คิดว่าเป็นแฟน
เขาไม่คิดหรือจริงๆแล้วเขาก็คิดแต่เขาไม่ยอมรับ
หรือเขาเขา เป็นไปได้
อะไรประมาณนั้นป่ะ
เป็นไปได้
ก็แสดงว่าเขาไม่เคย come out กับที่บ้านเลย
ใช่
แต่เราก็เป็นแบบค่อยๆจากผมยาวก็เป็นผมสั้น
ใช่
แล้วเราเวลาใส่ชุดแบบนี้ก็คือแต่งตัวเป็นผู้ชายอย่างนี้เลยป่ะหรือว่าก็ยังมีความแบบ
ใช่ค่ะ ไม่แต่งเป็นผู้ชายนั่นแหละห้าวๆเสื้อยืดกางเกง
ซึ่งเขาไม่ว่าไม่ไม่เคยถามไม่อะไรไม่เราไม่รู้สึกว่าเราได้รับการกดดัน
ก็กดดันแม่ก็จะแม่เขาคาดหวังความเป็นผู้หญิงมากๆแต่พื้นฐานจ๋าจริงๆก็เป็นเป็นเป็นลูกที่แบบอยู่ในร่องในรอย
ไม่ได้เป็นคนเกเร
แล้วไม่ได้เกเรไม่ไม่ตีรันฟันแทงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอนมหาลัยจ๋าเลือกเรียนคณะอะไรคะ
อ่าอังกฤษธุรกิจค่ะแต่ว่ามีช่วงเทอมแรกของปีหนึ่งคณะที่มันเป็นอุตสาหกรรมอาหารอ่ะมันเด่นมากแล้วมันก็ดูดูดีดูเท่แล้วมันดูเหมือนสิ่งที่เราแบบสนใจ
อืม อืม
ตั้งแต่ไหนไม่รู้แต่รู้สึกว่าสนใจการทำอาหารอะไรเงี้ยก็เลยมีขออาจารย์นะแบบไปทำใบย้ายคณะอะไรเงี้ย
เอาเหรอ
ใช่ใช่ใช่อาจารย์ที่มีอำนาจในการเซ็นของคณะก็ถามเรากลับมาในขณะเนี่ยเขานั่งอย่างนี้เรานั่งอย่างนี้เรายื่นใบปุ๊บเขาถามเรากลับว่าเธอจะไปทำกับข้าวเหรอก็สตันไปนิดหนึ่งแล้วก็เราก็เขาก็ไม่ได้เซ็นให้
อืม เออ เอ้าทำไมอ่ะ
เขาไม่รู้เหมือนกันเหมือนเขาห่วงเหรอห่วงเด็กเหรอไม่รู้อะ
อ้าวสมไม่ได้เรียนเหรอ
ไม่ไม่อนุญาตใช่
เอ้า
ไม่ได้เรียนก็เลยจำใจเรียนอังกฤษธุรกิจต่อไปก็รู้สึกว่าโอเคไม่เป็นไรที่บ้านทำธุรกิจวิชานี้มันก็คงกลางๆและไปต่อยอดไปอะไรก็ได้เออ
อืม อ่าฮะแล้วความสนใจในการทำอาหารมันเริ่มจากอะไรคะ
จริงๆอยู่ที่บ้านจักก็ทำอยู่แล้วนะคะแบบที่บ้านมันเป็นธุรกิจก็กึ่งครอบครัวเนาะมีพนักงานอะไรเงี้ยเราก็จะทำอาหารหม้อใหญ่ๆคุณแม่แหละเป็นหลักใช่คุณแม่เป็นหลักแล้วเราก็ทำช่วย
เลี้ยงพนักงาน อ่าก็คือเราก็จะทำเป็นอาหารไทย
หลักๆก็ทำอยู่แล้ว ใช่อาหารไทยทำ
แบบทั่วไปเลยเหมือนอาหารตามบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ทำเป็นประจำอยู่แล้ว ใช่หม้อเป็นเป็นแกงหม้อใหญ่ๆใช่ค่ะ
ก็คือเราคือคนที่ไปช่วยแม่ทำ แล้วรู้สึกว่าชอบ
ใช่แล้วตอนนั้นเราก็ไม่ได้มั่นใจในตัวเองว่ามันจะเป็นอาชีพได้เหมือนที่บ้านก็ไม่ได้ให้คำปรึกษาขนาดนั้นว่าเออไปเรียนสิมันดีนะจบมาเป็นอะไร
อืม อืมอืม
อะไรเงี้ยคือเขาให้อิสระในความคิดของเราแหละว่าแบบโอเคอยากเรียนอะไรเรียนเลยถ้ามีโอกาสก็ช่วยงานที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยโอเคอันนี้ชัวร์สุดกลับมาช่วยงานที่บ้าน
อืม อยู่นานไหม
นั่นแหละค่ะสี่ปี
ช่วยงานที่บ้านอยู่สี่ปี
ใช่แต่ก่อนหน้านั้นก็ทำมาอยู่แล้วเหมือนมันเป็นงานที่เราถนัดอะแต่เราไม่ได้รัก
อ่า แล้วจุดเปลี่ยนมันคือตอนไหนคะ
จุดเปลี่ยนก็คือปีที่สี่ของทำงานที่บ้านแล้วรู้สึกว่าอิ่ม
เบื่อ
เบื่อ
อ่า
ไม่ไม่รู้สึกว่าไม่รู้มันเป็นปกติไหมเวลาที่ที่บ้านทำอะไรปูทางอะไรมาให้แล้วจะรู้สึกว่ามันไม่ภูมิใจอ่ะมันเฉยๆอ่ะ
อืม
มันก็เขาทำมาแล้วอ่ะแล้วเราจะไปเปลี่ยนอะไรแบบที่เป็นเรามันก็ไม่ได้
อืม อืม
ไม่ได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อึดอัดเหมือนเราเป็นคนชอบแบบมีความดื้อของตัวเองลึกๆแหละว่าแบบอยากทำแบบนั้นอ่ะ
อืม อืม
อยากทำแบบนี้อ่ะมันทำไม่ได้แต่ก็โอเคยอมรับในการตัดสินใจในความเป็นแบบผู้ใหญ่พ่อแม่ด้วยใช่ครอบครัวด้วยก็เลยตั้งเป้าตัวเองไว้ว่าเออสักวันหนึ่งคงจะมีโอกาสอะไรให้เราแบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักก็ทำมันดีไปทำปุ๊บพอปีที่สี่ก็มีรายการทำอาหาร
อืม ครอบครัวอืม อืม
ที่เปิดรับคนธรรมดาที่ไม่ได้ ไม่ได้ผ่านสถาบันการทำอาหารมา
ไม่เป็นเชฟ
ไม่เป็นเชฟไม่มีประวัติการเป็นเชฟแล้วก็ต้องไม่ผ่านสถาบันด้วยหมายถึงว่าไม่ได้ปริญญาบัตร
อ๋อไม่ได้เรียนด้านนี้มาโดยเฉพาะ
ใช่ต้องเป็น home cook เท่านั้น
อ่า
ทีแรกก็ไม่เชื่อเพราะเราก็ค่อนข้างเคารพในในอาชีพนี้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเขาจะให้คนธรรมดาเนี่ยนะไปเลยเหรอ
อ่าฮะ เออ
ก็โทรไปเช็คด้วยนะแบบชัวร์ไหมอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีเกี่ยวอะไรก็ไม่เคยเรียนอะไรเลย
อืม
take course ก็ไม่เคย
อืม อืมแล้วเราก็เลยไปสมัคร
ก็เลยออดิชั่น
อ่าฮะ
ด้วยการถ่ายคลิปสัมภาษณ์ก็ทำอาหารบนครัวที่อยู่ร้านซ่อมรถนี่แหละแล้วก็ส่งไปออดิชั่นเสร็จแล้วก็ผ่านรอบคลิปผ่านแล้วก็
อืม
walk in ไปทำอาหารให้เขาเห็นจริงในหนึ่งชั่วโมงเหมือนแข่งจริงก็ขนอุปกรณ์และวัตถุดิบที่เราแบบออดิชั่นผ่านคลิปไปทำให้เขาดูว่าเราทำได้จริงหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เสิร์ฟให้กรรมการชิมจริง
อืม อืม แล้วก็เลยผ่าน
แล้วก็ผ่านแล้วเขาก็มาถ่ายคลิปแบบเหมือน
อ่าฮะ
interlude ของเราอะที่ที่ร้าน
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
ว่าแบบเออเป็นช่างซ่อมรถนู่นนี่นั่นมากองก็ผ่านเข้ารอบค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ผ่านเข้าไปเรื่อยๆไม่ได้คาดหวังอะไรในตัวเองเลย
ซึ่งในรายการเขาไม่ได้มีสอนอะไร
มี
เขาให้โจทย์มาแล้วเราก็ต้องทำตามโจทย์ถูกต้องปะ
อ๋อมีตอนแรกๆเหมือนไปเป็นแบบรวมตัวกันแล้วก็เหมือนแบบ brainstorm แล้วก็สอนการใช้อุปกรณ์อะไรแค่นี้ค่ะ
หรอ
แต่ไม่ได้มี ไม่ได้มีต้องทำอะไรหรือต้องแข่งยังไงก็ไปบอกโจทย์วันที่เราเข้าไปถ่ายเป็นแต่ละ episode ไป
แล้วโจทย์ที่เขาให้มาเราก็ต้องคิดเงี้ยมันเคยเราเคยทำอะไรพวกนี้มาก่อนไหม
จริงๆแล้วจ๋าเคยดูมาแล้วตอนซีซั่นหนึ่งมีผ่านมาแล้วแล้วเวลาเขาเปิดกล่องเนี่ยถ้าเป็นกูกูทำอันนี้ถ้าเป็นกูทำอันนี้เหมือนปากเก่งอยู่เหมือนกันเออถ้าเป็นฉันจะทำอันนี้อันนี้อันนี้คือโดยส่วนตัวชอบเป็นคนชอบกินแล้วชอบจินตนาการว่าอะไรจะอยู่คู่อะไรเค็มหวานเปรี้ยวไปอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออก็
อ๋อเหรอ อ่ะ ก็คือแปลว่าเราเป็นคนที่ทำอาหารหลากหลายอยู่แล้ว
ทำอาหารจากตู้เย็นที่บ้านมีอ่ะอยู่แล้วอ่ะเหมือนแบบ
แต่แต่มันทำได้หลากหลายเนี่ยเหรอ
ใช่มันแบบมันมีอะไรแล้วก็มาทำ อี พี แรกๆมันไม่ได้ยากมากเขาก็ advance ขึ้นไปเรื่อย
ซึ่งเวลาที่เราจะทำอะไรใหม่ๆเราใช้วิธีอะไรดูจาก YouTube อย่างเงี้ยหรอ
ๆใช่ค่ะ
หนังสือทำอาหารนี่มีไหม
หนังสือบ้างหนังสือบ้างเมื่อก่อนเมื่อก่อนดูเมื่อก่อนดูหนังสือบ้างหนังสือแบบหนังสือเป็นสูตรอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงเหรอ แล้วก็ทำตามแล้วก็ปรับเป็นรสเราอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็ทำตาม ใช่ก็ดูแบบผิดบ้างพลาดบ้างแล้วก็เกรงทุกคนก็เกรงข้อสอบแหละว่าแบบ
อ่า
อี พี นี้เขาจะแจกโจทย์อะไร
อ่าฮะ
เออเขาจะเขาจะให้สั่งให้เราทำอะไรเหมือนไทยมันออกไปแล้วญี่ปุ่นมันออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่เห็นมีแบบว่าได้ไก่บ้านเนี่ย
อ่า
มาเป็นตัวงั้นอะเราเคยทำมาก่อนไหม
เคยทำอยู่แล้วที่บ้านเป็นคนอีสานยิ่งใกล้เลยต้มยำไก่บ้านอะไรอย่างเงี้ยกินอยู่แล้ว เฉยๆเลย
หรอคือเห็นไก่มาเป็นตัวแล้วก็เซิร์งได้เลยปั๊บปั๊บปั๊บก็เลยแบบชนะใช่ไหมโจทย์วันนั้นก็ชนะด้วยค่ะ
ใช่ เฉยๆเลยใช่ ก็ชนะค่ะใช่เหมือนเราก็จัดการได้ได้ดูดีสุดแหละอืม
อ่าฮะแล้วตอนอยู่ในรายการมันมีความกดดันอะไรจากเพศสภาพเราหรือว่าอะไรไหม
ในรายการเลยไม่มีนะคะบรรยากาศกรรมการเพื่อนร่วมแข่งขันไม่มีเรื่องของที่เราเป็นเพศทอมหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าจะมีใน สื่อสังคมก็จะมีคนที่สามารถเข้าไปคอมเมนต์ได้
อือหือ
นั่นแหละ
ทำไมเขาว่าว่า
อีทอมนี่มั่นใจจัง
อ่า
เดี๋ยวแม่งก็ตกรอบโคตรเกลียดทอมนี่เลยเกลียดอีทอมจ๋าเออ
ก็คือต้องมีคำว่า อีทอม
เออแบบ
เพราะ
เหมือนเหมือนมันไม่ได้ผิดที่จ๋ามั่นใจเหมือนมันผิดที่จ๋าเป็นทอมอะในคอมเมนต์อะในความรู้สึกเรานะจริงๆอะมันผ่านไปประมาณ หกเจ็ด ปีเองนะก็รู้สึกไม่นานมากแต่แบบจริงๆมันเปลี่ยนไปเยอะมากแต่ตอนนั้นมันมันแย่มากสำหรับ
อืม ใช่แล้วเขาก็เป็นใช่ เพราะมันออกทีวีด้วยป่ะมันก็จะมีความ mass ป่ะคนที่ดูมันมีความ mass มากๆป่ะ
ก็แต่ว่าคนที่เมนเขาเล่นโซเชียลนะเผลอๆรุ่นรุ่นเดียวกันด้วยซ้ำ
แล้วรู้สึกไงพอที่เขาแบบอีทอมนี่อย่างนั้นอย่างนี้เลย
ใช่ ก็ก็อ่านนะก็อ่านเยอะเหมือนกันครับแบบ
หรอ
ตอนนั้นไม่รู้เอาความมั่นอย่างไรแม่ไม่สนใจอะไรเลย
จริงเหรอ
เออแต่ก็รู้สึกเจ็บใจที่แบบดูผลงานกันดิ
เออเออ
ชนะนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบก็
เออ เออ
ก็พยายามเต็มที่แล้วนะเว้ย
แล้วเขาหมั่นไส้เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเราแบบเหมือนเขามีคนที่เขาเชียร์แล้วเราดันไปชนะคนที่เขาเชียร์อย่างนี้หรือเปล่า
คิดว่าสองอย่างทั้งเพศสภาพ
อ่า
ที่สังคมเมื่อหกปีเจ็ดปีที่แล้วไม่ได้ยอมรับขนาดนั้น
ไม่ได้ยอมรับก็คือในรายการมีเราคนเดียว
ใช่แต่อีกข้อนึงจะรู้สึกว่าเป็นเพราะว่าบ้านเราส่วนใหญ่ไม่ชอบคนมั่นใจสูง
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เหมือนเวลาคนสัมภาษณ์จะแบบคิดว่าจะชนะไหมอ่ะเป็นจ๋าจะตอบว่าเอาก็ต้องมั่นใจว่าชนะไม่รู้ว่าดีไม่ดีแต่กูก็ต้องมั่นใจว่าชนะ
เออไม่ชนะไม่คิดว่าจะไม่ชนะจะทำไปทำไม
แล้วฉันจะไปแข่งทำไมด้วยไงใช่เออ
เลยเออใช่ไหมเออแล้วไม่คิดว่าจะชนะแล้วมาแข่งเพื่ออะไรล่ะคะคุณนา
รางวัลมีอันเดียวอ่ะเออ
เออก็
ใครจะบอกไม่มั่นใจเลยค่ะ แบบ คิดว่าจะได้กลับบ้านแน่เลยแต่ก็แต่ก็คาดหวังพระอีอาเหรออ่ะตอแหลแล้วอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่ป่ะ
อ๋อมันอาจจะไม่ตรงแบบว่าในสิ่งที่เขา expect ว่าอยากจะให้แบบว่าอยู่ต้อง
เออ เขาอยากให้เป็นเออ
humble ส
ใชิ
อยู่ก็เลยกลายเป็นอีทอมมันไปเลย
่ อีทอมมันอีทอมมันใช่โอ้คำนี้เยอะมาก
เอ่อ พิธีกรอะไรเขาก็ดูกรรมการเขาก็ดูแบบเอ็นดูเราปกติ
ใช่ ปกติ
น่ารักปกติใช่ป่ะ
ใช่ถ้าเราแย่เขาก็เข้ามาว่า
อ่าฮะ
ว่าที่ผลงาน
อือฮึ
ไม่ได้บอกว่าจ่าครับเป็นทอมหรือเปล่าครับเลยทำไก่ไม่ได้ก็ไม่ถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้นี่ไม่ใช่ที่ของจ่าแล้วเออ
แล้วพอจบจากรายการแล้วเราก็เลยตั้งใจเลยป่ะที่จะมาแบบด้านนี้เลย
ใช่ค่ะแต่มันก็ยังไม่ได้มันแค่การแข่งรายการครั้งหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าโอเคกรรมการที่เป็นแบบแนวหน้าประเทศไทยเลยเป็นเชฟแนวหน้าเป็นนักชิมแนวหน้ายอมรับในอาหารของเรามันก็มันก็ปลุกไฟอีกครั้งหนึ่งว่าแบบเราทำได้มันเป็นอาชีพได้แต่มันจะไปยังไงก็พยายามหาเองศึกษา
อืม อืม อืม
มีแบบเปิด chef's table ด้วยตอนนั้นแบบทำในแบบที่เรารู้ระบบหนึ่ง สอง สามลูกค้ารอไม่ได้หรือลูกค้าต้องกินอะไร
คือเราก็ไม่เคยไปทำงานในร้านอาหารมาก่อน
ใช่ไม่เคย
ไม่เคยไปทำงานโรงแรมไม่เคยอะไรเลยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
แล้วอยู่ก็ไป chef's table เลย
ใช่
เราก็ run ระบบเองด้วย
ใช่
ลองผิดลองถูกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ได้น้องๆที่เขาเรียนอุตสาหกรรมอาหาร
อ่ะฮะอืม
เออชวนมาทำแล้วก็
อืม
เราช่วยกันจัดอยู่ประมาณสี่ครั้งห้าครั้งแล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกมันก็มันก็มันก็ดีนะคะ chef's table แต่หลังๆรู้สึกว่ามันแบบเฉยๆแหละเหมือนคนก็ทำเยอะด้วย
อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากหาตัวตน
อืม
คือแต่ละอีเวนต์น่ะเราจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่มีตัวตนว่าจะทำอะไรเราเก่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นน่ะตกรอบอาหารอิตาลีด้วยเป็นโจทย์ที่เราเลือก
อืม อ๋อที่ทำพิซซ่าใช่ป่ะ
เลือกเองด้วยนะ
เออ
แล้วเลือกให้เพื่อนด้วยนะ
อ่ะฮะ
เออ
แล้วเราก็เลยคิดว่าอันนี้แหละคือทางที่เราจะแก้เหรอว่าเป็นตัว
ตกแล้วก็ รู้สึกว่ามันเป็นปมไปสมัครร้านอาหารอิตาลีโคตรคาดหวังเลยตอนนั้นนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะไปยังไงด้วยแล้วแบบแล้วเขาจะรับเราไหมเราไม่ได้เรียนมาแบบอายุก็แบบตอนนั้นยี่สิบห้าแล้วอะเออ
อืม อืม อืม
แล้วก็ร้านอาหารเป็นเจ้าของเป็นคนอิตาลีด้วยอืมจริงจังมากแบบถึงกับไปบนเลยอะอยากได้วิชาด้วยแล้วก็แบบอยากรู้ว่ามันคืออะไรวะอิตาลีทำไมเราแบบเราพลาดเอออยากรู้จริงๆลึกๆเลยอยากอยากรู้แก่นแท้จนไปบอกคนอื่นได้เลยว่ามันคืออะไร
อืม อ๋อ เออ อืม อ่ะฮะ
ไม่ได้แค่อยากจะแก้ปมด้วยซ้ำอยากเป็นต่อยอดเลยเลยอาชีพนี้ฉันต้องเดิน
อ่ะ ฮะ แล้วก็ได้ทำ
ก็ได้ทำ
ทำอยู่นานไหม
ทำอยู่ประมาณหกเดือนค่ะ
แล้วพอจบจากทำร้านอิตาลี
แล้วก็มันมาเป็นช่วงที่ต้องออกเพราะว่ามาแข่ง
อีกซีซั่นหนึ่ง
ใช่เป็น All Star
เข้าไปแข่งอีกซีซั่นหนึ่ง
ใช่
อ่าแล้วไงต่อ
เรียกตัวกลับไปเป็น All Star
อืมอือฮึ
ตอนนี้ซีเรียสแหละตอนนั้นมาแบบมั่นใจอะไรก็ได้ใครจะด่าไม่สนใจฉันรู้ว่าฉันจะต้องแล้วก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ยเออไม่สนใจกระแสสังคมอะไรทั้งนั้นแต่พอรอบ
เออ
All Star รู้สึกว่าอายุเราก็มากมากขึ้นมันน่าจะยี่สิบเจ็ดแล้วแหละตอนนั้นน่ะมันก็รู้สึกว่าคาดหวังทุกๆการแข่งขันคาดหวังมาก
อืม
ว่าเราจะต้องได้ดี
อืม
เราจะต้องใช้วิชาที่เรามีออกมาปล่อยให้หมดอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะดูเครียดเป็นพิเศษ
อืม All Star คือเอาทุกคนที่เคยมาแข่งแล้วที่แบบเก่งๆมารวมกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วระหว่างตอนที่แข่ง All Star ยังมีคอมเมนต์อยู่ไหม
เออไม่มีเรื่องนี้นะ
หรอ
ไม่มีเรื่องนี้
ไม่มี
มันผ่านไปสามปีป่ะ
สังคมก็คงดีขึ้นด้วยอะไรเงี้ยนะ
สองสามปีอะด้วยด้วยเหมือนคล้ายๆปัจจุบันมีแต่เชียร์มีแต่แบบดีหมดเลย
เนาะ
positive
อ่าฮะแล้ว
อะไรก็ดีไปหมด
แล้วเราความมั่นใจเราแบบหรือเราไม่ได้ตอบแบบว่าเหมือนก่อนแล้วเราอาจมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเกี่ยวไหม
มัน ก็ระวังคำพูดนะคะแต่ว่าก็ยังคงเป็นตัวเองก็ยังรู้สึกว่าก็มั่นใจเหมือนเป็นหัวหน้าทีมเพื่อนจะเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมเสมอก็ยังมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยจะพาทีมชนะหรืออะไรอย่างงี้แต่ว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแหละ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า อืม พี่เขาว่าเปลี่ยนไปนะสามปีเปลี่ยนไปเร็วอยู่นะใช่ปะแล้วเป็นไงพอจบจากรายการซีซั่นที่สองจะไปแข่ง
อืม อืมเปลี่ยนเปลี่ยนใช่ ก็ ดีค่ะดีตอนนั้นก็
ชีวิตเปลี่ยนไปเลยป่ะยังไง
มันเปลี่ยนตั้งแต่ตอนซีซั่นสองแล้วแหละมันก็เปลี่ยนเพราะว่าเราพลิกเปลี่ยนอาชีพไปแล้วก็พอมา
อ่าฮะ อ่าฮะ
All Star ก็เปลี่ยนแล้วก็เราก็ได้เข้ารอบสุดท้ายด้วย
อืม
ด้วยแล้วก็ก็เริ่มก็เริ่มรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไร
อือฮึ
จริงๆแล้วก็มีงานแล้วก็มีช่องทางในการประกอบอาชีพจริงจังก็เลยรู้สึกว่าแบบเดินเส้นนี้แหละได้จริง
อืม ซึ่งพ่อแม่ไม่ว่าเลย
ๆไม่ว่าเอาแม่เสียช่วงก่อนก่อนเข้า MasterChef พ่อจ๋าน่ารักมาก
อ่า
ไม่เคยเลย ไม่ไม่พูดอะไรเลยด้วยซ้ำไม่พูดอะไรหมายถึงว่าไม่ห้ามด้วย
อืม เออ
แต่ก็ไม่ได้ให้คำแนะนำด้วย คือเฉยๆนิ่งๆเออไม่พูดอะไรจริงๆอ่ะก็แบบแล้วแต่เลยทำเลยลูก
<laughs> ก็คือไม่พูดอะไรเลยจริงๆอยู่เฉยๆ <laughs> อ๋อเข้าใจ
อ่า แต่เขาก็ภูมิภูมิใจเพราะว่าตอนรอบ All Star มีเขาก็ต้องไปนั่งดูเฉยเขาออกกองด้วยด้วยนะเขาภูมิใจของเขาแหละ
อ่ะ อ่ะฮะ
ก็คิดว่าเขาภูมิใจของเขานะอืม
อ่ะฮะแล้วพอจบไปแข่งรอบสองก็คืออันนี้คือเรายึดเป็นอาชีพเลยปะ
ใช่ค่ะระหว่างนั้นมันก็ได้บ่มวิชาแล้วเราก็ไป take course ไปแบบเรียนรู้ศึกษาแล้วก็ทำสิ่งนั้นซ้ำๆถ้าไม่ได้ไปเรียนก็สอนตัวเองด้วยการแบบอันนี้ทำไม่ได้ก็ทำให้มันเก่งทำเนื้อยังไม่อร่อย
อืม อืม
ทำเนื้อยังไงให้อร่อยนั่นทำกุ้งทำปลาหมึกทำปลายังไงให้อร่อย
อืม อืม
ให้มัน perfect
แล้วเรามาทำร้านนี้ตั้งแต่ปี
จริงๆทำมาเกือบปีแล้วค่ะแต่ว่าเพิ่งเปิดร้านที่รับลูกค้าในอาหารสไตล์นี้ได้ประมาณสี่เดือนเนี่ยค่ะ
บอกได้เลยว่าแบบสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้คือความเป็นตัวเราที่สุดแหละ
ณตอนนี้ใช่เป็นความเป็นตัวเราที่สุดแหละ
เล่าเรื่องคอนเซ็ปต์ร้าน Canteen ไนน์ทีนให้พี่ฟังหน่อย
โอเคค่ะ Canteen ไนน์ทีน นะคะเป็นร้านอาหารของจ๋านะคะเราเสิร์ฟอาหารคอนเซปต์ไทยอิตาเลียนไทยในที่นี้คือวัตถุดิบหลักในบ้านเรา
อืม อืม
หลักๆจะเป็นซีฟู้ดไทย
อือหือ
แต่ปรุงในแบบอิตาเลียนแต่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกในแบบของ
อืม อืม
Canteen ไนน์ทีนก็จะแบบพาสต้าวงโกเล่ก็จะเป็นพาสต้าวงโกเล่ในแบบที่
อืม อืม
Canteen ไนน์ทีน อยากให้เป็นแบบที่เชฟจ๋าอยากให้เป็น
อืมแต่แบบอย่างปลาอย่างเงี้ยที่นี่ก็แบบชื่อแปลกๆมีเช่นอะไรบ้างนะ
ปลากระทงดาบปลาหางเหลือง มีปลาไซวังปลาใบขนุนมีกุศลาดมี
อืม อืม
อะไรที่ไม่ค่อยได้ยินตามท้องตลาดทั่วไปเนาะอืมถูก
พี่ไม่เคยได้ยินเลย หอยก็แบบแปลกๆเออ
หอยหินงาม หอยหลอดไม้ไผ่
อ่ะฮะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราถึงคิด concept นี้ขึ้นมาเพราะว่าแบบอยากให้คนได้ลองกินอะไร
เนื่องด้วยที่จ๋าที่บอกว่าปมจ๋าไปแก้ด้วยการไปทำงานร้านอิตาลี
อืม
แล้วจ๋าไปหลงไหลเลยได้ยังไงไม่รู้แล้วแบบว่าอินกับความอิตาลีมากๆเขามีเสน่ห์บางอย่างในการดึงวัตถุดิบออกมาให้มันโดดเด่นแต่มันคงความไม่ดัดจริตมากมันมีความแบบ
อืม
homey
อ่า
ส บายๆ joy ๆเพื่อนๆชนแก้วอะไรเงี้ยความอิตาลีเสียงดังได้อะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับเราชอบกินซีฟู้ดจ๋าชอบทำซีฟู้ดมากที่เราหลงไหลทั้งคู่
ใช่ อ่าฮะ อ่า อืม ก็คือชูซีฟู้ดไทยขึ้นมาเลย
ใช่ แล้วบอกว่าไปได้
อ่าฮะ
หนำใจด้วยซีฟู้ดไทยสุดๆเราก็จะขายปลาที่มันมัน
อ่าฮะ
mass ไม่ได้เนาะที่แบบท้องตลาดก็รู้สึกว่าลูกค้าก็ไม่ได้ประสบการณ์การมาทานก็อยากให้ได้ทั้งประสบการณ์รสชาติที่เราปรุงแบบใหม่ในแบบของเราแล้วก็วัตถุดิบที่ไม่เป็นคู่แข่งกับใครอะเรารู้สึกว่าชอบในการสร้าง
อืม อืม อืม
character ให้มันโดดเด่นชื่อเมนูเดียวกันนะแต่มันมันไม่เหมือนใครอะ
อืม
ชอบที่จะให้มันเป็นอย่างนั้น
เออนี่เคยมากินแล้วหนึ่งครั้งซึ่งอร่อยจริงๆแล้วพอฉันลง story ไปเพื่อนก็ทักมาเลยว่ามึงเดือนนี้เต็มแล้ว
อ่า
<laughs> แรงมากคือมีแค่สามวันใช่ไหม
ใช่ค่ะสามวันต่อสัปดาห์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วก็มีรอบ private บ้างอะไรเงี้ย
แล้วก็ต้องจองล่วงหน้าด้วย
ใช่ค่ะก็เปิดจองตามวันที่เราปล่อยในเพจว่าแบบเดือนนี้มีให้จองแล้ววันนี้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 
ไม่ง่ายๆ
ง่ายแต่คนชอบเข้าใจว่ามันยาก
<laughs> วันนี้ในเมื่อพี่มาถ่ายแล้วจ๋าทำให้พี่ด้วย <laughs> พี่จะเอาเพื่อนมากินเพื่อนที่อยากกินแล้วไม่ได้กินก็จะได้มากินในวันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะให้เชฟจ๋าค่ะไปทำอาหาร
ลูกค้าประจำไงแต่ถือเป็นลูกค้าเก่าใช่ไหมเป็น member ไปแล้ว
อ่า เออทำอาหารวันนี้คุยเอาไว้แล้วว่าเอามาทุกอย่างในเมนูอย่างละหนึ่ง
อือหือจริงเหรอ
จริงแล้วถ้าอะไรแบบว่าชอบก็จะเบิ้ล
แล้ว อ่าแล้วถ้าอะไรที่ไม่มีในเมนู
ฮะ <laughs> จะทำให้อีกเหรอ บอกว่า sourdough ที่นี่โคตรอร่อย นั่นแน่อยากขายของเขาบอกว่าเขาว่าไป
เวอร์นะเนี่ยเหรอ
take course นะใช่ป่ะ
ใช่ใช่อันนี้เป็น take course
เออ
คือเนี่ยอะไรที่เราจะทำเราต้องรู้ลึกจริงเว้ยไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ย sourdough นะแล้วยังไงถ้าเรายังไม่รู้จริง
เออ
อ่ะบางอย่างมันแค่เปิด YouTube มันไม่ได้
เออ
มันจะแบบมันมีหลายศาสตร์มาก หอม
ด้วยความที่แบบว่าจ๋าก็ตามหาในสิ่งตัวเองชอบแต่มันก็จะมีแบบทอมแล้วกันหลายๆคนที่เขา
ค่ะ
struggling กับสังคมครอบครัวหรือความเป็นตัวเองจ๋ามีคำแนะนำให้เขาไหม
แต่ว่ามองข้ามไปเลยก็มองว่าเราก็คนเขาก็คนไปเลยอะเราโฟกัสที่เราจะทำมากกว่าให้ให้พิสูจน์ไปเลยว่าเพศสภาพมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นจุดชี้วัดว่าเขาทำอะไรไม่ได้หรือเขาควรจะทำอะไรได้เราต้องอย่าลืมว่า
อืม อืม
เรายังต้องพิสูจน์อยู่ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งยอมแพ้ โฟกัสในสิ่งที่เราจะทำไปเลย ฉันจะเป็นอะไร อาชีพอะไร ฉันจะขายอะไร ฉันจะให้อะไรใครยังไงทำเลย เป็นผู้หญิงผู้ชายก็สันดานเฮียได้
ใช่
หรือทอมก็เฮียได้แต่เราจะไม่ด่าว่าทอมเฮียแล้วบอกว่าไอ้จ๋า
ใช่ ใช่ เออเออ
มันเฮีย ไอ้จ๋ามันไปทำแบบนี้มันเลยเลวแต่อย่าไปบอกมันเป็นทอม
เออใช่ อืม
ทอมไม่ได้ผิดอะไร
ใช่จ๋าผิดเอง
ใช่จ๋าผิดเอง
<laughs> โอเคค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ของช่อง BettyStory ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ตอนนี้ทาง YouTube ก็มีปุ่ม Thanks ข้างล่างนี้สำหรับคนที่ต้องการจะ support ช่อง BettyStory ก็สามารถกดได้เลยนะคะ บ๊ายบาย